วัดถ้ำเขาน้อย จัดงานกี่โต๋วและไทยทาน ทิ้งกระจาด คอหวยไม่พลาด ส่องเลขหางประทัด เสี่ยงโชค วัดถ้ำเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี จัดงานบุญประจำปี วันรำลึกบูชา บูรพาจารย์ กี่โต๋ว เพื่อสืบสานประเพณี ทางพระพุทธศาสนา ฝ่ายมหายาน และระลึกถึงคุณูปการของครูบาอาจารย์ ผู้เผยแผ่ธรรมะในอดีตกาล โดยได้รับความเมตตา อำนวยการ จากพระอาจารย์วิเชียร เถียนอี เจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาน้อย องค์ปัจจุบัน วัดถ้ำเขาน้อย เป็นวัดอนัมนิกาย มหายาน ที่มีประวัติยาวนานกว่า 140 ปี ตั้งอยู่ท่ามกลาง ธรรมชาติอันเงียบสงบในจังหวัดกาญจนบุรี โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรม แบบจีนโบราณที่งดงาม ซึ่งรวมถึงวิหาร และเจดีย์ทรงจีน อันเป็นเอกลักษณ์ภายในวัดประดิษฐานพระพุทธรูป และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ที่พุทธศาสนิกชน ให้ความเคารพศรัทธา วัดแห่งนี้ไม่เพียงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทย เชื้อสายจีน แต่ยังเป็นแหล่งปฏิบัติธรรม และศึกษาพระธรรมสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไปอีกด้วย พิธีกี่โต๋วถือเป็นหนึ่งในพิธีสำคัญของวัดจีน สายมหายานที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อบูรพาจารย์ และใช้โอกาสนี้เป็นการส่งเสริมศรัทธาของชาวพุทธเชื้อสายจีน และพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยภายในงานจะประกอบด้วยกิจกรรมทางศาสนาแบบจีนโบราณ อาทิ พิธีสวดบูชา ถวายภัตตราหาร การจัดทำบุญ ทิ้งกระจาดไทยทาน การปล่อยปลา โรงทาน และพิธีบิณฑบาตซึ่งจัดขึ้นเพื่อแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์และบำเพ็ญบุญกุศล ในปีนี้คณะพระอาจารย์สายมหายานจากหลายวัดทั่วประเทศจะเข้าร่วมในพิธีกรรมอย่างพร้อมเพรียง รวมทั้งประชาชนผู้มีจิตศรัทธาจากหลายพื้นที่ต่างเดินทางมาร่วมบุญกันอย่างคึกคัก ในพิธีมีการจุดประทัดเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเลขหางประทัดที่ปรากฏคือ 8 6 2 และ 5 4 สร้างความฮือฮาและเป็นที่สนใจแก่บรรดานักเสี่ยงโชคที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก